สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มากันอีกแล้วกับขนมญี่ปุ่นเย้
ครับ
ขนม Gundam
ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ทั้งหมดเนี่ยซื้อที่ญี่ปุ่นหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันไป่ะ
と思います。詳細はファミペイアプリもしくはファミリーマートホームページをチェック。
迷ったら迷わずここだね。未来でっかい東海大。
ご来店中のお客様にお願いいたします。新型コロナウイルス感染拡大防止のため、ご来店の際はマスクの着用をお願いいたします。お客様へのご理解、ご協力をお願い申し上げます。
ワンワン合宿免許ワン応援ガールのえなこです。春春春休みは合宿免許ワンのチャンス。合宿免許なら最短にしゅうかんで卒業。詳しくは店内ピンクのカタログ合宿免許ワンをチェック。
ミックスファム With Your Voice。ファミリーマートでお買い物中の皆さん、秀島史香です。旬な音楽と情報をお届けするミックスファム。ここからはファミリーマートのスタッフによるリクエスト楽曲をお送りします。まずいっきょくめは東京都ホテルニューオータニ本社店のペンネームティーエムスカイ。
เอาละที่มาที่ไปก็เดี๋ยวอธิบายแต่ละอันก่อนว่ายังไงบ้างอ่าเราเคยรีวิวตัวเวอร์อะไรไปครับบอล
ครับ อ่าเวอร์ชันห้า อันนี้เป็นเวเฟอร์ Gundam ใช่ไหม
อ่า
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราได้คอลเลกชันที่ต่ำกว่าก็คือคอลเลกชันที่เก่าเก่ามาใช่ไหมพี่โบ
ใช่มีเวอร์ชันสามกับเวอร์ชัน
อ่ะ สี่ครับ
อันนี้สามกับสี่นะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละเวอร์ของแต่ละอย่างมีอะไรมีไฮไลท์อะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันมา
เบอร์สามนะครับนี่นะครับ
ครับผม
อ่า เบอร์สามนะ มีสองลายครับ อ่า เป็นไตฟรีดอมใช่ไหม
อืม
อ่า
อ่า อันนี้ สองจุดศูนย์ แน่เลยใช่ไหม
อ่าใช่
ปกเนี่ยกับอันนี้อเล็กใช่ไหม
อือหือ ใช่อเล็กค่ะ
ใช่เบอร์สองด้วยอันนี้
อ่า เบอร์สองด้วย อ๋อ ตัวใหม่ เอ็ม จี ตัวใหม่
ใช
วันนี้เพิ่ง่ออกมาสักพักเองนะเนี่ย
เพิ่งออกเลยเป็นนิวเลย
ใช่
ปีที่แล้วเองอ่ะ เออ
อืม
อืม
อ่า แล้วก็ run number นะครับ รอบนี้เราจะได้ rare หรือเปล่า
ถ้าเกิดแล้วคือหลายดาวใช่ไหมอ่ะ
นี่ตัวไม่ตัวที่เป็นเนี่ย ตัวที่เขาไม่ไม่ระบุอะครับ
อืม
อ่า มันเป็นจากจากอยากอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ โอเค อันนี้คือเวอร์สามของน้อง
ทุกตัวนี้จะเป็น เอ็ม จี หมดเลยพี่โบ
อืม
โอ้โห
มาดูเวอร์สี่ว่าซองเป็นยังไง
โอเคได้ครับ อันนี้เป็นคอลเลกชันสี่ครับ โอ้หน้าซองเป็นบาบาทอสด้วย
บาบาทอสแล้วรูปตัวใหม่ด้วยนะบาบาทอส new item ปีที่แล้ว
เออ เอ็มจี บาบาทอสเนี่ยโหนี่ดีขายดีมากเลยนะ
อืม
เทน้ำเทท่าบอกเลย
ฝั่งนี้เป็นอะไร อ่า เซเว่นซอสหรือว่าอะไรไม่ใช่
เอลใช่ปะ อ๋อไม่ใช่เอลนี่คือตัวนี้
ไม่
อ่า ดับเบิลโอไลเซอร์ป่ะ
ดับเบิลโอดับเบิลโอไลเซอร์ธรรมดาครับตัวนี้
ใช่ไหมโอเค
ใช่ตัวไลเซอร์ เอ็ม จี
งานนี้ดูครับก็ข้างหลังรอบนี้มีตัวพิเศษอยู่สามตัวนะครับ
เท่ากับอันที่แล้วปะ
อืม
อันที่แล้วสี่
ก็เท่ากันนะ
อันที่แล้ว
ตัว
สี่ตัว
สี่
แต่ซองเวอร์ชันห้าเรามีแค่สองเรายังได้มา อ่ะพี่โบจะแกะฝั่งไหนก่อน
ก่อนจะแกะทั้งหมดสองซองขอรีวิวไฮไลท์ก่อนเพราะว่าช่วงนี้เป็นเป็นช่วงสี่สิบปี Gundam เขาก็จะออกอของเล่นอีกตัวหนึ่งมาเรื่องของ
อ่ะพี่โบ
อ๋อโอเค
สะสม ตัวหนึ่งมาเขาเรียกว่า
อ๋อ
แอลมอนนะครับเป็นช่วงพิเศษนะครับ
โอ้โหน้ำลายหก
อืม
ก็คือแอลมอน Gundam นะครับอันนี้เนี่ยคือจริงๆไม่เกี่ยวแต่ว่าต้องซื้อสองต้องซื้อหนึ่งกล่องถึงมีสิทธิ์ซื้อ
อันนี้ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับ Gundam นี่ ปากกากันดั้ม
ปากกา Gundam ได้นี่ไงนะอาเนี่ยที่เห็น
อ๋อ
อันนี้ขนมเขาเรียกขนมอะไรนะเราเคยรีวิวไปอยู่นี่ใช่ไหมพี่โบ
อ่ะ
ใช่
ขนมนี้เราเคยรีวิวกันอยู่นะ
อันนี้ก็เป็นขนมช็อกโกแลตนั่นแหละครับซื้อ
อ่า
ซื้อยังไง
หนึ่งกล่องคือมีสิทธิ์ซื้อปากกาหนึ่งแท่ง
อ่า อ๋อ
ต้องสิบด้วยเหรอ
ปากกานี้ขาย
ขายแต่ไม่ใช่ว่าเอ้ยหยิบปากกาแล้วขายไม่ใช่ต้องหยิบเมจิกมาหนึ่งกล่องแล้วถึงจะได้ปากกาหนึ่ง
ก็คือหยิบอันนี้หนึ่งกล่องแล้วค่อยเดินไปซื้อปากกา
ถึงมีสิทธิ์ซื้อ ใช่ถึงมีสิทธิ์ซื้อปากกาหนึ่งแท่งเอาของคนนี้ก่อนเลย
อืมชาแอนลาล่าใช่ไหม
อืมเขาบอกว่าข้างในอ่ะจะมีแถมอ่าอะไรนะนี่ติดมือถือ
ตัวติดหลังโทรศัพท์
อ่า
อืม
อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นสีของลาล่าเนาะ
เขาเรียกว่าอะไรนะแหวนอะไรสักอย่างอ่ะ
อืม
แบบที่เราคุ้นเคย
เอาเอาขนมก่อนไหมแล้วค่อยแบบ
อืม
โอ้
แบบ
เดี๋ยวทุกคน
อืม
สองอัง
อืม
เฮ้ยรสชาเขียว กับรสธรรมดา
อ๋อ นี่ไงกล่องมันนี่ไงบอลบอลขอโทษนะครับ
ปึ๊บ
นี่ไง ธรรมดาก็คือสีแดง
แดงกับเขียว
ชาเขียวก็นี่ไง จบเขาเพราะหน้ากล่องเขาเขียนไปแล้วนี่
โทษนะมีอะไรอีกเปล่าวะ
เฮ้ยนี่อะไรบอลเฮ้ย
อุ้ย
โอ้นึกว่ากระดาษเปล่า
ก็บอกว่าอย่าพึ่ง
นึกว่ากระดาษเปล่า
โอ้โห
ตกใจอยู่ตรงนอกจอเลยอ่ะ
โอเค
โอ้โห
มันสุ่มปะ
ไม่สุ่มครับ
ไม่สุ่มครับ
ก็คือตามหน้ากล่องเลยที่บอ
ตาม
ตาม
กว่าจะได้
หน้ากล่องเลย
หน้ากล่องเลย
ตัวนี้
ใช่
จีออง
แต่ต้องบอกก่อนปกจีอองแดงไม่มีนะครับในเนื้อเรื่องไม่มีเลย
เออ กำลังจะถามว่าทำไมมันแดง
ทำไมอ่ะ เออ
ไม่มีไม่มีจริงๆอ่า
มันต้องเป็นสีไอ้
ม่วงม่วงม่วง
สีน้ำอ่าม่วงเทาน้ำเงินอะไร
ม่วงน้ำเงิน
ครับ
ประมาณเนี้ยแต่ว่าที่มันเป็นสีแดงเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่มีในเนื้อเรื่องไม่มีอะไรเลยครับมันมีเฉพาะ
ไม่มีขายด้วย
ในนี้ครับ X กับ Almond ครับ
อืม
แล้วมันต้องบอกก่อนว่าไอตัวนี้เนี่ยมันมีจับฉลากนะครับซื้อๆไปเนี่ยพี่โบใกล้เพื่อนพี่ไปลุ้นนั่นแหละว่าจะได้เปล่า
โอ้ยอย่างเท่อะ
อืม
อ๋อนี่คือรอลุ้นด้วย
เราลุ้นด้วยแอลมอนเหมือนกันไหม
เฮ้ยเราเรายังไม่ได้ชิมอัลมอนด์ลอยอ่ะ
น่าจะ เดี๋ยวทีเดียวใจเย็น
เดี๋ยวทีเดียวสิ
กูเปีย
จะได้รู้ว่ามีรสอะไรบ้างอ่ะโอเค
อ่าเหมือนกัน
เหมือนกันน่ะยังไงก็เหมือนกัน
โอเค
อ่าเหมือนกัน
อ่ะตอนนี้ ชักออกมาเลยพี่บอลชัก
ปึ๊บ
อ่าเป็ดกลับด้านกลับด้านกลับด้านหนึ่ง
ปึ๊บ
โอ
เอ้ย
้ ย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
อันนี้สว
ให้โฟกัส
ย
ทำไมทำไมเรารู้สึกว่าเวลาเป็นของท่านชาเนี่ยมันรู้สึกมันยิ่งใหญ่อลังการสมกับที่ท่านเนี่ยเป็นผู้นำ
ก่อน
ของทัพซีออนจริงๆ
ขายใน Shopee เลยไหม
เฮ้ยหลินชอบท่าโพสของนางวะให้เห็นยัง
อ่ะเห็นแล้วอ๋อมีถือขนมขนมด้วย
อืมถ้าถือแบบปกติไม่ได้ต้องถือ
<laughs> เขาถืออะไรวะ
คือ ถือ
อ๋อ
ถือ
ขนมไง
ถือแอลมอนด์ถือแอลมอนด์
ขนมไงถือแอลมอน
คืออันนี้เนี่ยนะ
แอกนี้ต้องเก็บนะ
เออกล่องกล่องดีกล่อง
อันนี้ต้องบอกว่าถ้าดูเนี่ยมันมันไม่ใช่แดงพลาสติกนะ มันเป็นเหมือนแดงเมทัลลิกนะ
ใช่อันหน้ากล่องจะค่อนข้างจะเหมือนกันเลยนะอันนี้อ่ะให้ดูหน้ากล่องกันจะเหมือนกันอันนี้ตัวละครจะเป็นท่านชาเลยนะครับ
สีด้าน ชาร์สนาเบิลนะ
อ่าโอเค
ชอบความชาแบบว่าถือขนมอ่ะ
อันนี้เนี่ยตราเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของตระกูลอาร์สนาเบิลใช่ไหม
ไม่ใช่สัญลักษณ์เนี้ยเป็นสัญลักษณ์ของชาครับที่ว่าเวลาออกรบอะไรเงี้ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ของตัวประจำตัวของเขาในช่วงสงครามปีหนึ่ง
อืม อืมโอเคอ้าวปลื้บอีกด้านหนึ่งอืม
อืม
รูปในอนิเมะเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ขนมอันนี้หลิงชอบมากเลยเอกล่องเนี้ย
ตึน
นะเรามาดูกัน
ตึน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 
ปึ๊บเอ้ยอันนี้ไม่ห่อ
เฮ้ยอันนี้ไม่ห่องั้นเราแกะอัน
เอ้ยอัน
โอ้ยอันนี้หลิง
อันที่ไม่
นี้อ๋ออันนี้เป็นไอ้นี้นี่ถั่วอะไรนะ
ชอบมากค่ะ
แมคคาเดเนีย
แมคคาเดเมีย
หลิงชอบมากแมคคาเดเนีย
แมคคาเดเมียปึ๊บ
อืม
อุ้ยสวยนะ
โอ้โห
เลิศนะ
เลิศอ่ะ
เมื่อกี้จบที่ชาใช่ป่ะ
ใช่
มาอันนี้ของอามูโร
อันนี้อันนี้ชอบความถือขนมของอามูโรอีกแล้ววะ
ได้เดี๋ยวโชว์ก่อนอ่ะอ่าดู
ชอบความถือขนมของอามูโรอะนี่เขาเม็ดขาวๆไง
ไหนขนมวะ อ๋อมันขาวขาว
อือหือ Gundam
อืม
กล่องมันเยอะ
อู้หลังกล่องนี่ต้องให้พี่โบบอกเลย
พี่โบครับซีนไหนครับ
ซีนนี้จะเป็นซีนช่วงตอนสุดท้ายครับตอนช่วงก่อนจาโบจะระเบิดก็คือตอนชากับอามูโรเจอกันตอนจังหวะนั้นคือ Gundam หัวขาดไปเรียบร้อยแล้วก็ยิงปิ้วแล้วก็เจอกันแล้วก็หาหากันแล้วก็เจอแล้วก็แล้วก็ซัดกัน
เขาต้องกอดกันเหรอ
ซัด
ทำไมเขาต้องกอดกันอ่ะ
ไม่ได้มันเขาเขาใช้ดาบฟันไงแล้วก็ชนจังหวะชน
อุ้ยจังหวะมันคือจังหวะกอด
มันไม่กอดหรอก <laughs> ชนกันแหละ
ดูยังไงก็กอด แล้วก็ซิงค์หัวใจเข้าหากันนะ
สาวๆ
ปึ๊บ
อันนี้รถอะไรครับ
เตรียมไวน์ได้เลยค่ะ
ปึ๊บ อ๋อ
white choc
ใช่
white choc แอลมอนด์
อีกอันหนึ่ง
สอง
อ่าน
อ่ะมาลุ้นลาย
ปึ๊บไม่ต้องลุ้นหรอกปึ๊บ
ไม่ต้องลุ้นลายแล้วเหมือนกันละค่ะ
นี่ครับ
โอ้โห
อืม
ขอติดเลยครับอันนี้
อืม
ไม่ขายเหรอ
ไม่ขายครับ
ขาวจั๊วะ
เดี๋ยวเอาไว้ติดกับโมไซ Gundam ครับ
โอเค อ่ะตามนี้เนาะ
ติดกับมอไซค์ Gundam
<laughs> จบสำหรับแอลมอน X Gundam ดูสั้นๆดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ก็ดูเหมือนมีอะไรมามากมายอ่ะเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเรารีวิวตัวรุ่นสามแล้วกัน
ค่ะ
เนื่องจากว่ามันยาวนานมากอะเอามามาสักสิบสองแล้วกันเนาะให้ดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้างรุ่นสาม
ช็อกโกแลตเหรอ
ช็อกโกแลต
อันนี้อึ๊บอ่าช็อกโกแลต โอเค ไปเหรียญ
ชิมไหม
ปุ๊บ
ชิม
อ่าตัวอะไรครับนี่
อ๋อลิกเดียส
ใช่ลิเดียส
ไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน
อันนี้เป็นลิเดียสนะครับสีแดงของชาขับนะครับ
โอ้ลิกเดียสแดงด้วยเหรอ
ถ้า อันนี้ของชาถ้าเป็นลิเดียสสีดำหรือสีเอ่อออกครึ้มๆครับอีกสีหนึ่งจะเป็นสีของคนทั่วไปขับครับผม
เราต้องการ ศูนย์แปดเก้าถึงศูนย์เก้าสองนะครับ
ศูนย์แปดเก้าถึงศูนย์เก้าสองโอเค
หลินเอาขนมเอาไปเลยก็ได้ปึ๊บ เฮ้ย Amazing Red Warrior
อืมบอกเลย
บอลรู้จักด้วยเหรอ
อืม
มันเขียนอยู่
โถพี่โบ เพลงมาและดอกไม้บาน
สต็อก ไม่ใช่ สต็อกเพียบ <laughs> ตอนนั้นมาเก่งเยอะ
พี่โบ เอ็ม จี ไม่มีเหลือ
สีแดงไงก็ขายได้คำพูดของใครไม่รู้
อันนั้นอ่ะ ปึ๊บ อ่า
ตัวนี้นะครับ
ไซ
Strike Freedom นะครับ คิระยามาโตะขับนะครับ ตัวนี้เนี่ย
สองจุดศูนย์ใช่ไหม
ไม่มี สองจุดศูนย์ ก็ธรรมดานั่นแหละ ตัวธรรมดา
โอเค
นะครับ ตอนนี้ก็คือช่วงสุดท้ายของการลบหน้าหน้ากล่องอะเนาะ
ปึ๊บ
เอาตัวนี้ตัวนี้
ใครเอ่ย
ตัวนี้นะครับเป็นซาคุชินมัตสึสกะนะครับ เป็นอยู่ใน เอ็ม เอส วี นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนกับว่าสัญลักษณ์เขาจะเป็นหมีขาวนะครับ ตัวนี้ก็คือเขาแบบคือคนกลับเนี่ยค่อนข้างจะเก่งมาก แต่มันอยู่ในเอ็ม
อือหือ
วี แต่ว่ามันอยู่ในช่วงเวลาไทม์อันนึงเลยนะ แต่เสียดายนะ แบบไม่ได้มาอยู่ในตอนหลักนะ
อืม ปึ๊บ
จ้ะ
อันนี้เอ่อ
จี ศูนย์สี่
จี ศูนย์สี่ นะครับ อันนี้จะอยู่ใน Toy Story นะครับ
อืม
เป็นมังงะอย่างเดียวไม่มีการ์ตูนออกมา
อ่าฮะ
อันนี้ อ่า ไซฟรีดอมอีกแล้วครับ อึ๊บ เฮ้ย พี่โบ โอ้โหอันนี้แน่นอน
โอ้ หุยเบอร์เบอร์เบอร์
เบอร์
ศูนย์สามเก้า เดี๋ยวใช่เปล่าวะ ไม่ใช่ ศูนย์เก้าสาม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
มันต้อง
แต่ว่าเป็น
เออยัง
อ่าศูนย์เก้าสามเป็นอ่าเป็นแรครับ
เป็นแร เป็นแรแต่ว่ายังยังไม่แบบว่ายังไม่ใช่แบบ
อาร์เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด เวอร์สามครับ
สามจุดศูนย์ ตัวนี้ถือว่าเป็นแรนะ
เป็นแรครับ เป็นแร
โอ้โห บุ้งบุ้งมาเลยอ่ะ นึกว่าใช่ ต่อมาครับ ปึ๊บ
โอ้
อ่าอันนี้เป็นแซ
อ๋อ
สักหนึ่ง
กวัน
อ่า
ใช่ครับ ตัวของอ่า Triple Star นะครับ ตัวของสามดาวดำก็คือเป็นตัวที่ออกรบอ่ะ แล้วถล่มยานรบได้เยอะ แต่แต่เป็นรองแค่ของชาแค่นั้นเอง
อืม ตัวสร้างชื่อของเขาเลย
ใช่ ตัวนี้คือตัวสร้างชื่อนะครับ
ปึ๊บ
ต่อ
โอ
อ๋อเหมือน้เดิม
เราได้นี่อีกแล้ว สามจุดศูนย์ ครับ Gundam ครับ
โอ้ยตัวนี้ยังไงก็เป็นตัวที่แบบขายดีอะตรง
ปึ๊บ เอ้ย อันนี้
เฮ้ย
ๆหุยวิ่งแซบ
วิงนี่ว่าวิง
วิ่งใช่ วิ่ง
โปโตซิโร่ไงหลิน
ก็ใช่ไง
ไม่ใช่วิ่งแซ่บแกจะไปกินไก่ทำไม
โปโต หลินวิงโปโตซิโร่ไงตัวนี้ โอ้ เก้าห้า เก้าห้า เก้าห้าเป็นแรป่ะพี่โบ
บอกเลยตัวเนี้ยฮะเก้าห้าหรอ
เก้าห้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ยังยังยัง
ยังยังยัง
ยัง
ธรรมดา ธรรมดานะ
ธรรมดา
ปึ๊บ เอออ๋อ นีโม่ นีโม่ นีโม่เกี่ยว
นีโม่นีโม่นะครับ ตัวนี้อยู่ในภาคเซต้า Gundam นะครับ
ขนมเอาไปด้วยเออ
จะเป็นหุ่นแล้วคล้ายๆกับหุ่นเมะครับ ของฝ่ายเอลโก
โอเค ไป ปึ๊บ โอ้โห อันนี้อะไร
อันนี้ก็เป็นแซกเอ่อมันจะอยู่ภาคอันนี้ศูนย์ศูนย์แปดไม่ใช่ไม่ใช่
เอฟสองอ่ะ
อันนี้อยู่แซกของภาคศูนย์ศูนย์แปดสาม
ไม่ไม่ อันนี้แซกสองแล้วมี เอฟ สอง
เป็น เอฟ สอง ใช่ มันอยู่ในภาคศูนย์ศูนย์แปดสาม
อ๋อ
เป็นแซกที่ไว้ซ่อม คือจริงๆมันจบสงครามไปแล้วล่ะ ในช่วงศูนย์ศูนย์แปดสาม แต่ว่าเขาเอามาซ่อมเพื่อใช้งานในช่วงปลายสงครามแล้ว เออมันเป็นพวกปลายของสงครามของทางซีออนแล้วจริงๆซีออนแพ้ไปแล้วล่ะแล้วมันเป็นเหตุการณ์หลังจากเกิดจากจาโบแล้วก็จะเป็นแบบเหมือนทัพแตกแต่ว่าอันนี้ก็คือยังมีแบบส่วนของทางซีออนยังอยู่อยู่เพื่อมารวมตัวในการรบ
อ๋อ อืม
ก็เลยอยู่ในภาคนี้นะครับ
โอเค
ก็ประมาณหนึ่งเนาะ
เซตสามประมาณนี้นะเดี๋ยวที่เหลือไปตามใน
อือหือ
Shopee เอามาเซตสี่กันต่อมา
ปุ๊บ
เฮ้ย
เออ
อ๋อ
อันนี้แหละบัสเตอร์ Gundam
บัสเตอร์ Gundam นี่ก็อยู่ในภาค Gundam Seed นะครับ
ซีดเนาะโอเค
อ่าก็จะประมาณว่าเป็นหุ่นที่ออกมา เอ็ม จี นะครบห้าตัวแล้วแก๊งนี้
อืมปึ๊บ ปึ๊บ
ปุ๊บ
เอ้ยตัวนี้ชา
อันนี้เป็นสก๊อกชา
บอกเลย
สก๊อกชา
นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นช่วงระหว่างที่บุกฐานจาโบรนะครับแล้วก็ประมาณว่าก็เป็นท่าไฮไลท์นะครับเสียบจิมระเบิดตายคามือ
อืมตัวนี้เรายังมีขายอยู่นะครับ
ใน Shopee
ขอบคุณมากครับปึ๊บ
ฮึ
เฮ้ย
เฮ้ย หุย
เฮ้ยเบอร์
เฮ้ย เบอร์อะไร
อ่า
หนึ่งหนึ่งอะไร
หนึ่งหนึ่งแปด อาร์ ออกเหรอ
ออกค่ะ
ออกค่ะ
หนึ่งหนึ่งแปดเหรอ
โอ้ย
ใช่ ตัวนี้
อ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อน
กล่องนี้ยังขนลุกเลยอ่ะ
กล่องนี้ดี
คือต้องอธิบายตัวกล่องนี้ให้ก่อนนะครับตัวนี้เป็นกล่อง New Gundam นะครับที่ผลิตปีขออนุญาตแป๊บนึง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 ขออ่านกล่องนี้นะครับก็จะเป็นผลิตในปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะครับมันจะเป็นเรียกว่าเอ่อขนาดเนี่ยก็ประมาณหนึ่งต่อร้อยนะครับตัวนี้
อ่ะได้ได้ได้พี่โบเอาเลย
อืมอืม
นะครับตัวนี้แต่แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการที่จะมีหุ่นขนาดแบบเขาเรียกว่าไงแบบสีออกมาแล้วมีการแยกสีเฉดอะ
อ่าอ่า
เป็นเทคโนโลยีใหม่มากในตอนนั้น
อันนี้อันนี้คือกล่องยุคเก่าปะ
ของยุคเก่าครับ
ไม่น่าเลยไม่คุ้นเลยไม่มีผลิตแล้วเนาะ
พี่โบครับ พี่โบครับ
ครับ
ตอนออกมาราคาแปดร้อยเยนเองครับ
แปดร้อยเยน
แปดร้อยเยนก็
ครับแต่ถ้ามึงถือมาถึงทุกวันนี้แล้วก็
ไม่ไม่น่าใช่แปดแปดแปดร้อยบาทยังแพงกว่าเอาตรง
ไม่ใช่คือราคาเปิดจริงๆนี่แปดร้อยเยน
อืมตอน
อืม
แล้วก็
นี้ถ้าเกิดยังถือถึงอ่ะ
นี่แต่ว่าจุดขยับอะไรมันก็ตามกาลเวลาแล้วนะ
ตามสลานะ
อ่า
ก็ต้องดูว่าอนาคตทางบันไดจะเอากลับมารีอีกรอบไหม
มีรีนะครับมีรีมีรีแต่นานๆที
อ่า พี่โบครับเป็นหนึ่งต่อสี่สี่ครับ
อ๋อหนึ่งต่อสี่ใช่ป่ะแต่เป็นรุ่นที่ขายดีนะรุ่นนี้
ใช่ครับ อืม
อืม
เพราะว่าน่าเหมือนแบบเป็นหนึ่งต่อสี่สี่ที่แบบขายดีมากๆอะไร
มือขึ้นนะ
ในยุคนั้นนะ
เงี้ย
มาต่อ
อืมอ่ะไป
ปึ๊บปึ๊บ
โอเคอันนี้ตัวอะไรลีจิ
ลิกัสครับ
เอ่อ
ลิกัสซี่ครับตัวนี้จะเป็นช่วงต้นของ New Gundam ครับที่อโมโรขับครับ
อืม
ตอนนั้นคืออโมโรไม่มีไซโคเฟรม ก็เลยต้องใช้หุ่นที่แปลงร่างเหมือนพวกภาคดับเบิลเซต้าภาคเซต้า Gundam อะไรเงี้ยขับออกมารบก่อนนะครับหุ่นแปลงร่างแล้วก็เหมือนเหมือนประมาณว่าชาบอกว่าเออสู้อย่างนี้ไม่มันก็เลยส่งไซโคเฟรมไปให้ทางอโมโรไปใช้
ต่อปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย
โอ้โห
มาอีกแล้วคู่กันเลย
คู่กันเลย
แบบ
เราเราอยู่นี่ไงเขาเลยส่งมาแต่งให้เขา
ซาซาบิ
คนนี้
โอ
เฮ้ย
้
บ้านนี้นี่ก็แรเหมือนกันนะหนึ่งหนึ่งเก้า
ตัวนี้ อ่าตัวนี้
แลแล
อาแร
อ่าเดี๋ยวตัวนี้ที่ไปให้ฟังก่อนนะครับของตัว
แหม มือดี
ซาซาบิเนี่ยก็คือว่าเอ่อเป็นเทคโนโลยีของ Neo Zeon นะครับที่อ่าคิด Psycho Frame ออกมาคือ Psycho Frame คือความหมายคืออะไรการใช้ Psycho Frame คือติดตั้งในหุ่นแล้วสามารถคนที่เป็นพลัง New Type เนี่ยสามารถใช้พลังได้เต็มที่กับหุ่นตัวนั้น ก็เลยมี Psycho Frame ขึ้นมา คือก่อนหน้านั้นเนี่ยยังไม่มี
อืม
Psycho Frame มากคือเป็นระบบหุ่นแล้วใช้พลัง New Type อัดเข้าไปในหุ่นเพื่อให้ control แต่ Psycho Frame เนี่ยคือเหมือนกับเหมือนใส่ใส่ตัวโปรอ่ะให้ให้ให้โกงขึ้นอ่ะกับขัด
อืม
New Type นะถ้าคนไม่เป็น New Type ก็
โอ
ถ้าเกิดไปขายที่ญี่ปุ่นนี่แพงมากเลยนะเนี่ย
้
อืมแพงครับ
อันนี้เราต้องขายคู่นี้เลยอ่ะ
เอาตรงเดี๋ยวจะไปขาย
ใช้คู่นี้สวย
ต้องขายคู่นี้เลยครับ
กับเอส ดีอีเอ็กซ์อะ
เปิดต่อครับ
ปึ๊บเนี่ยชิวๆอะไรเนี่ย
เอ้ยอุ้ยหูทำไมตัวนี้มันดูแบบว่า
ไตรูทครับ
ตัวนี้เป็น pad อี ดับเบิลยู ก็คือ pad ที่แบบว่าไม่ใช่ pad เป็นแอร์ของทางสไตสไตใส่อันนี้เป็น pad เป็นอาวุธ full armor full
ฟูจริงอะ
อ่าเป็น full
ฟูฟูจริง
ดูจากข้างหลังอะ
นะครับก็จะ full ค่อนข้าง
อ่ะ
full หน่อยนึงนะครับตัวนี้ตัว อาร์ เอ็ม ขายค่อนข้างดีมันเป็นสไตล์เวอร์สองด้วย
อืมพี่บอลอะ
โอเค ปึ๊บปึ๊บเอ้
อืม
โอ้โหนี่ซ้ำแล้วครับบอลนี่เลย
ย เฮ้ยนี่มันซ้ำว่ะไม่ค่อยดีเลยซ้ำว่ะแม่แย่
มันดีเว้ยเอา เอ้ยอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนดูหมั่นไส้
ไป
อ่ะอ่ะ
แล้วซ้ำซ้ำซ้ำแรด้วย
อ่าอันนี้อ่าบัตเตอร์
อ่าอันนี้ซ้ำครับ
Gundam โอเคอ่ะไม่มีอะไรมากปึ๊บโอ
อ่ะจะเปิ้ดอีกเหรอ
ตัวนี้เป็น ไอ เจ็ดแปด เวอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับทำไมถึงเรียกว่าเวอร์ หนึ่งจุดห้า เนื่องจากว่าเวอร์ หนึ่งเนี่ยจุดขยับอ่ะมันไม่ได้สมบูรณ์แบบมากเขาเลยออกเวอร์
อืม
หนึ่งจุดห้า มาเพื่อให้มันขยับได้ดีขึ้นกว่าเก่า
โอ้
อืม
แค่นั้นเองพูดง่ายคือหลอมมาขายใหม่กันแหละ
ใบสุดท้ายแล้วพี่บอล
อ่าบาบาทอสถ้าไม่มีได้เปิดเออต่อ
มา มา อือหือ
อันนี้เป็นเซตาพัส ซี วัน นะครับตัวนี้
อ่ะฮะ
อ่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ไม่ใช่อามูโรครับถ้าตัวอามูโรครับจะเป็นตัวสีส้ม
อืม
นะครับไม่มีบาบาทอสบอลอีกซองหนึ่ง
ซองสุดท้ายนะ
ตอนสุดท้ายนะเพราะว่า
ถ้าไม่ได้ก็คืออย่างว่าไง เราได้ เอส อาร์ มาสามใบแล้วนะ
เราจะเอาไปให้ ผู้ชม ได้เสี่ยงโชคกันบ้างดึงมาเลยดึงของมาเลยดึงของมาใส่มือเลย
อ่าให้พี่โบหนึ่งมา
ปั๊บ
ปั๊บ
เห็นไหม
ปั๊บ
อุ้ยสไตล์
เอลสไตล์ครับ
เฮ้ยแต่อันนี้ก็น่าจะ top อยู่นะดูแบบความ glitter
อันนี้เป็นเอลสไตล์นะครับตัวนี้
เอลสไตล์ครับ
โอ้ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับ บอลมืออีกชิ้นหนึ่ง
<laughs> ไง
พี่มั่นใจว่าบอลทำได้หนึ่งสองสาม
ปุ๊บ
อือหือ
อ่าโอเคครับพอแล้ว
พอพอพอ
อ่าอะไร
ครับ
พังพัง
นะ เกียว เกียวกุ๊กเขียวเขียวด้วย
เอ่อ ตัวนี้เป็นเกียวกุ๊กนะครับเป็นเกียวกุ๊กเวอร์ สองจุดศูนย์ นะครับตอน สองจุดศูนย์ เนี่ยมันออกเอ่อเกียวกุ๊กชามาก่อนแล้วก็ค่อยออกเกียวกุ๊กธรรมดาคือเกียวกุ๊กที่แบบว่าให้เอ่อ
ครับ
pilot ทั่วไปใส่ทุกเกียวกุ๊กเนี่ยจะเป็นอยู่ในช่วงท้ายสงครามนะครับเป็นการพัฒนาขึ้นมาจากโดมแล้วก็แซกผสมกันนะครับเพื่อให้แบบเหมือนกับว่าการเคลื่อนไหวในการทางอากาศอะไรเงี้ยมันดีขึ้นนะครับประมาณนี้วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
อือฮึ
ครับ
อย่างที่บอกว่าเอ่อตอนนี้เราก็มีเหลือไว้ส่วนหนึ่งนะครับว่า
ใช่ก็เป็นธรรมเนียมแล้วล่ะว่าเดี๋ยวเราก็จะมีเหลือไว้ส่วนหนึ่งเพื่อที่ให้ผู้ชมใช่ไหมของเราได้ไป
อ่า
ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งกัน
ใน Shopee
ใน Shopee
โอเคอย่าลืมอย่างแรกเลยกด subscribe
ติดตามช่องเราด้วยนะครับ
กดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ
คอมเมนต์มานะครับว่าเอออยากให้เราเปิดอะไรอยากให้ทำอะไรหรืออยากให้ชิงโชคอะไรอยากให้อะไรก็แล้วแต่เขียนมาเลย
ครับ อ่า
นะครับเดี๋ยวพี่โบจะรอดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ส่วนนี้เดี๋ยวเราก็จะหามาเรื่อยๆจริงๆเนี่ยกว้านซื้อมาเรื่อย
ช่วงนี้อย่างที่บอกญี่ปุ่นอ่ะมันไม่มีนักท่องเที่ยวพอไม่มีนักท่อง
ๆครับ
อือฮึ
เที่ยวปุ๊บเนี่ยกำลังการผลิตที่จะเอาออกมาผลิตในวางขายคนทั่วไปเนี่ยมันก็จะน้อยลงการ
อืม
อือฮึ
หาซื้อก็จะยากขึ้น
ก็เหมือนเขาแบบว่าขายให้แบบว่าคนญี่ปุ่นกันเอง
ใช่เพราะสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาผลิตเนี่ยเขาจะเผื่อนักท่องเที่ยวเวลาไปซื้อปุ๊บเผื่อนักท่องเที่ยวกว้านซื้อ
ใช่ อ่า
แต่
กลับบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เขาผลิตเผื่อไม่ได้แล้วเพราะว่า
ใช่
ใช่
ไม่มีนักท่องเที่ยวแล้ว
ถ้าถามว่าหายากไหมก็หายากนะนี่ต้องไปหลายสาขาอยู่นะ
ก็แทบจะวิ่งรอบโตเกียวเลยตอนนั้น
อันนี้เราถือว่าโชคดีมากนะว่าที่ได้อันที่มันเก่ามา
อืม
เออ
อือฮึ
อ่า
เดี๋ยวไงตอนหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีคร
สวัสดี
ับ
สวัสดีค่ะเจอกัน
ครับบ๊ายบาย